ครับผมนะฮะ กับช่องพานสันเขื่อนครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พานสันเขื่อนพานสันเขื่อนเมาไปแล้วครับผม
เหลือเพื่อนพันน้ำขวานเธอเนี่ย
พานสันขวาน เจอพี่เจอไหม
นี่ไงแมงกินูนดำ
หนา
นี่นี่นี่
ตัวใหญ่เหรอ
นี่นะดำดำค่อยๆค่อยๆไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวล่วงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูไอ้ไอ้นู้นไม่ไม่ไม่หา
ไหนอ่ะ ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันก็กินได้ใช่ไหมแบบพี่แมงแมงอันเนี้ย
ได้เลยเนี่ยแมงกะดูนดำแมงกะดูนใหญ่
ไหนอ่ะไหนอ่ะตัวมันอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยนี่นี่เหรอ
เออเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่แมงกินูนดำ
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่เบิร์กจับดิพี่เบิร์ก
ฮะอ่าเดี๋ยวพี่จะจับมาลง
อ่าลองดูดิ ตัวมันเหมือนแมงไหนพี่ไปดูดิ ไหนดูพี่ส่องที่ไฟดิดู เนี่ย ตัวมันจะไม่เหมือนกับแมงจีนูนนั่นเหรอ
อืม
มันจะเล็กกว่านะพี่
มันเหมือนกันนี่อ้าวเทียบกันเทียบกันกับแมงกินูน
เฮ้ย นี่คือกินได้ใช่ไหมพี่
เนี่ยนะ อันนี้เลยแหละขั้วได้นี่นี่แมงกินูนธรรมดา
นี่ไงกินนมธรรมดานี่
แมงกินูนน้อยแมงกินูนแดง
ที่อยู่กับต้นมะขามนะ
น่ะเดี๋ยวต้นมะขามเราไปดูต้นมะขาม
อ๋อ อ่าอันนี้อันนี้คือแมงกินูนใหญ่ ชื่อมันก็ชื่อแมงกินูนเนี่ยนะ
กินูนดำแดง ต้นมะขามใหญ่ต้นนี้นะ ไม่จะเอาไงเหรอ
อ่า
ไม่เอาแต่จะให้ดูนี่เห็นไหมบินออกแล้วนี่
โหบินออกเต็มเลย
บินออกแล้วนี่
บินออกเต็มเลย
อ่า
เนี่ย
บินออกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต้องเดี๋ยว ไอ้ บันไดอยู่ไหนวะ
แจ็คเอามาได้ไหมหน่อยนี่
เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
แมงจีนูน
นี่ส่องดิ
นี่ โอ้ดำเฮ้ยมันเกาะเสื้อ
อืม จริงๆแล้วเราเอาไปทำอะไร
ฮะ
เอาไปทำอะไรกินได้
ไอ้อันนี้อะไรนะไอ้คั่ว
คั่วไง
แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือไง
อร่อย
เรา เอานี้เลยว่าส่องไฟไปดิ
ไปไหม
เราเรากินเลยดีกว่าทำกินเลยดีกว่า ลองเลย กินดิบได้ไหม
ไม่ได้ต้องทำสุกก่อน
พี่เบิร์กกินดิบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไง
คั่วต้องคั่วหรือว่าทอด
อ๋อ
เอามาทางนี้มา
โอ้พี่เบิร์กมันบินเยอะเลยอ่ะ
อ่าเริ่มเนี่ยที่มันเต็มอยู่เนี่ยเพราะอะไรพี่ถึงกล้าบอกว่ามันเยอะ
เออ
ตกมาในทาง
มันหน้ามันหรือว่ามันเป็นอะไรพี่
มันมันของมันอยู่แล้วไงอ่ะเอาไฟเอาไฟขึ้นเอาเอาไฟใส่หัวเองอ่ะ
อ๋อเอา เอาไฟส่อง
แล้วก็เองก็ขึ้นไปส่อง
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอามา
ไหนเอามา
มาขึ้นไป
อ่าขึ้นส่องอยู่กับใบไม้
เดี๋ยวจับให้
อ่า
อ่ะดูดิ มีไหมเนี่ยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเฉพาะตรงเนี้ยนี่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 เห็นไหมนี่นี่นี่
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
ปลายเนี่ยแค่ปลายเนี่ยเห็นไหม ปลายมันอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เออ
อยู่เฉยๆนะ
นี่ไงไอ้ไอ้แจ็คจับดิ อ๋อนี่ไง
อืม
มันอยู่กับต้นมะขาม
นี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าสุดยอดแล้ว
อ๋อ ดูดิเห็นป่ะนู่นเนี่ย
เต็มเลยเนี่ยนะไฟเต็มเลยเนี่ยถ้าจะเอาเนี่ยเยอะอยู่แต่
มันจะมีไฟ
อันนี้ให้ดู
ให้ดูให้ดู
ตรงหัวก็มี
นี่บนหัวนี่
เยอะแยะไปหมด
บนนี่นี่เออเห็นไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เต็มเลยนะ
มันคือคือมันมันกินของมันกินใบมะขามเลยนะ
นี่กินไปแบบเนี้ยเนี่ย
อ่า
มันกินใบมะขามเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยพวกเนี้ย
แบบเนี้ยอ่อนๆเนี่ย
จะเอาไปทำนะคือเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องการทำกินเพราะหนึ่งใบมะขามเนี่ยมันเป็น
เออ
สุดยอดของ เขาเรียกอะไรไอ ว่าง่ายคือเป็นยาถ่ายด้วยในตัวหรือว่าเป็นอาหารปรุงแต่งของรสชาติของ
อ่า อ๋อ
กับข้าวอยู่แล้วพวกเนี้ย
เออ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 
มันกินอันนี้ดีกว่าถ้ามันไปกินอย่างอื่นในพวก
ไม่แล้วไอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ใหญ่นี่คือมัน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 ไม่มันไม่กินมะขามเนี่ยพี่
สะเดาพวกอะไร เออไม่กินไม่ค่อยกินพวกนี้ไม่ค่อย
มันก็กินแบบไอ้ใบธรรมไอ้ต้นต้นธรรมดา
ไม่ค่อยกินมะขาม จะเป็นพวกออกขมหน่อยนึงเป็นไอ้พวก
อ๋อ
อันนั้นแต่อันนี้มันกินแบบออกเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน อืมเนี่ยชนิดนี้มันมันไม่มันต่างกันกันนี่ร่วงเต็มเลย
อ๋อ อืม
มาแล้วน่ะเห็นไหมส่องไฟปั๊บ
ก็จะเป็นช่วงเทศมันเป็นช่วงของหน้าของเขาใช่ไหมหน้านี้ใช่ไหมหน้าก่อน
นี่เลยหน้ามันเลยหน้ามันเลยหน้ามันเลยเออ
ก่อนจะก่อนจะสงกรานต์หรือว่าสงกรานต์นี่แหละนี่แหละแมงหน้าแมงจีนูนอ่ะ
นี่ หน้ามันเลยละ หน้ามันเลยฝนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเคครับ
ของเขาเลยล่ะเนี่ย
เนี่ยครับมันเป็นวิธีของชาวบ้าน
อ่า
เนาะ
เราก็ไม่อ่า
นะครับหาแมงแมงจีนูน
ถ้าเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรเนี่ยโอ้ยธรรมชาติของมันเราอยู่กินกับมันได้